ค่ะคุณผู้ชมคะตั้งแต่เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมานะคะเราก็ได้มีการติดตามมุมมองของคุณอุสรา วิไลพิชญ์นะคะเกี่ยวกับเรื่องของสหรัฐประเด็นที่หลายคนสงสัยกันว่าเรื่องของ คิว อี เนี่ยนะคะคุณอุสรามองว่าจะมีการถอนมาตรการนี้หรือว่าชะลอลงเมื่อไหร่และจะส่งผลกระทบยังไงบ้างนอกจากสหรัฐแล้วเราก็คงจะต้องไปถามถึงเรื่องของมุมมองเศรษฐกิจโลกนะคะว่ายุโรปเองจีนญี่ปุ่นนั้นจะมีบทบาทอย่างไรและในที่สุดแล้วจะส่งมาถึงเศรษฐกิจไทยยังไงกันบ้างนะคะวันนี้เป็นตอนต่อเนื่องค่ะเราไปติดตามกันเลยค่ะ
เพราะว่าตลาด emerging Asia เนี่ยแต่ละตลาดเนี่ย
ค่ะ
ธรรมชาติของมันก็คือเป็นลักษณะของตลาดเล็กๆอยู่รวมกันเป็นกลุ่ม
ค่ะ
มันจะไม่เหมือนตลาดของสหรัฐที่มหึมา
ค่ะ
ถูกไหมคะ
ค่ะ
แล้วทุกคนเนี่ยเวลามี position เนี่ยมันก็อาจจะมี position ที่สวนทางกันบ้างแต่ว่าถ้าเกิดเวลาที่คนเนี่ย
ค่ะ
take position ข้างเดียวทางเดียวกันหมดเลยเนี่ย เป็นระยะเวลาถึงสี่ปีกว่า
นานมากเลยนะ
แล้วค่าเงินยกตัวอย่างอย่างเงินบาทจากสามสิบหกบาท
ค่ะ
ตอนต้นปีศูนย์เก้ามาถึงตอนเมษายี่สิบแปด
ยี่สิบแปดบาทห้าสิบ
ห้าสิบแล้วดัชนีจากสี่ร้อยกว่าจุดไป หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบจุด
พันหกห้าสิบใช่
คุณเจี๊ยบลองนึกภาพดูว่ากำไรที่เขามีอยู่ที่ยังไม่ได้ realize เนี่ยมันเยอะขนาดไหน
คือกำไรทั้งหุ้นทั้งค่าเงินด้วย
ใช่ ค่ะเพราะฉะนั้นพอพอมันมีพอมันเริ่มที่จะมีสิ่งที่เรียกว่าความไม่แน่นอนเกิดขึ้นนิดเดียวนี่ขนาดยังไม่ได้ถอนแค่พูดว่าจะลดมันก็เหมือนแบบเป็นจุดที่มันเป็น
อือฮึ แค่บอก
turning point ไงเพราะฉะนั้นเนี่ยปฏิกิริยามันเลยจะแรงเพราะเขารู้ว่าตรงนี้มันคือจุดที่พีคจุดสูงสุดของกำไรเพราะฉะนั้นทุกคนก็จะต้องแย่งเอาเอาเข้ากระเป๋าตัวเองไว้ก่อนเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้เนี่ยเป็นการอธิบายว่าทำไมในช่วงสองเดือนที่ผ่านมาเนี่ยการขายของนักลงทุนต่างประเทศเนี่ยถึงดูเหมือนตื่นตระหนกจริงๆแล้วเนี่ย
อ๋อ อือฮึ ค่ะ ค่ะ
เขาเป็นการเป็นการรีบ realize gain เข้าสู่กระเป๋าตัวเองมากกว่าเพราะว่า
อือฮึ ค่ะ
คือถ้าไม่งั้นเนี่ยเราลองคิดภาพนะคะว่าถ้าเกิดเขาไม่ realize gain แล้วเขาก็ไม่ซื้อดอลลาร์กลับเร็ว
อือฮึ
แล้วดอลลาร์เวลามันตึงตัวเห็นไหมคะ
ค่ะ
มันเร็วมากเลย
ใช่
ใช่ไหมคะ
มันไม่ทันอะถ้าเกิดว่าเขาไม่ทำ
ใช่เพราะว่าทุกคนอ่ะรู้ว่าทุกคน short ดอลลาร์ไว้เยอะมากพอเวลาจะซื้อดอลลาร์กลับมันก็ต้องไปแย่งกันซื้อเพราะฉะนั้นทุกคนก็เลย
อือฮึ ใช่ ราคามันก็จะขึ้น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 ไป
ใช่ทุกคนก็เลยก็ต้องแบบว่ารีบรีบรีบมันก็เลยเกิดภาวะที่มีแรงขายค่อนข้างที่จะดูเหมือนตื่นตระหนกนะคะในช่วงที่ผ่านมา
ค่ะ ทีนี้ภาวะตรงนั้นเนี่ยตอนนี้นะปัจจุบันเนี่ยคุณอุสรามองว่ามันถึงสถานการณ์ปกติหรือยัง
ค่ะ คิดว่า แรงขายของนักลงทุนต่างประเทศนะคะ
ค่ะ
ถ้าถ้าเป็นในส่วนของตลาดหุ้นเนี่ย ดูเหมือนจะเริ่มชะลอลงนะคะ
ค่ะ
แต่อย่างไรก็ตามเนี่ย สิ่งที่อาจจะต้องระมัดระวังในช่วงครึ่งหลังของปีนี้เนี่ย น่าจะเป็นปัจจัยเรื่องของยุโรปด้วยเพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยจริงๆแล้วปัญหาของยุโรปเนี่ย
ค่ะ
มันยังคงดำเนินไป อย่างเงียบๆเพียงแต่ว่าคนไม่ได้หันไปมองมัน
ค่ะ
คนหันมามองเรื่องสหรัฐมากกว่าเพราะว่าทุกคนเนี่ยมีดอลลาร์ carry trade position กันอยู่ก็
อ่าฮะ ค่ะ
ยุโรปยังไม่สำคัญขนาดนั้นก็เลย
คือหนี้เนอร์อะไรเขาก็ยังมีอยู่ไม่ได้ต่างจากที่เราเคยคุยกันตั้งแต่คราวที่แล้วหรือคราวก่อนนู้นเลยใช่ไหมคะ
มีอยู่มีอยู่ ใช่ใช่ใช่ คราวนี้ ตอนนี้ก็เริ่มมีสัญญาณละ
ค่ะ
ว่าประเด็นเรื่องของยุโรปเนี่ยอาจจะกลับมาเพราะฉะนั้นถ้าเกิดประเด็นเรื่องของยุโรปกลับมาเนี่ย ไม่ว่าจะมาจากเรื่องกรีกเรื่องของโปรตุเกสเรื่องของสเปนจริงก็กับอิตาลีจริงๆมันก็ไม่ได้หายไปไหนเพียงแต่ว่าคนยังไม่ได้
โปรตุเกส อือฮึ ไม่ได้พูดถึง
ไปไปขุดคุยอะไรมันขึ้นมาแต่เวลาภาวะที่ตลาดมันเริ่มตื่นตระหนกเนี่ยคนก็จะไปขุดคุยมันขึ้นมาเนี่ยมันก็จะกลายเป็นประเด็นอันนี้เนี่ยก็จะอาจจะ
<laughs> ค่ะ อืม
เป็นปัจจัยเสี่ยงอันหนึ่งทำให้ เรื่องของ ความ ตื่นตระหนกหรือเรื่องของการที่จะลดการถือครองสินทรัพย์ในเอเชียเนี่ยมันก็อาจจะดำเนินต่อไปนะคะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยเวลาที่ตลาดเนี่ย มันมีเริ่มมี uncertainty แล้ว
ค่ะ
สิ่งที่เราจะต้องเข้าใจก็คือว่าถ้าเกิดตลาดเนี่ยมันก็เปลี่ยนสภาวะ
อือฮึ
จากที่มีความแน่นอนสูง
มาเป็นความไม่แน่นอน
มาเป็นความไม่แน่นอนแล้วมีความไม่แน่นอนหลายเรื่อง
ค่ะ
สิ่งที่เห็นชัดๆเลยก็คือว่าการที่จะคาดหวังให้นักลงทุนต่างประเทศเนี่ย เข้ามาซื้อสินทรัพย์แล้วมี position ใหญ่ๆเนี่ย เป็นไปไม่ได้ เพราะว่าเพราะว่าการที่เขารู้ว่ามันมีความไม่แน่นอนสูงอะใครจะกล้า bet ด้วย position ที่ใหญ่ๆมันจะไม่เหมือนที่ผ่านมา
อือฮึ ใช่
ถูกไหมคะ
ค่ะ
ที่ซื้อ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 
ยังไงไงก็ได้ความเสี่ยงน้อยแต่ตอนนี้เอ้ยไม่ใช่ละเริ่มไม่แน่นอน
ใช่ และสิ่งที่ที่หลายฝ่ายเนี่ยอาจจะกลัวก็คือ
ค่ะ
เวลาที่สี่ปีกว่าที่ผ่านมาเงินเข้ามาในเอเชียเนี่ยขาเข้ามันเข้าง่าย
ค่ะ
มันเหมือนกับเวลาที่เราค่อยๆทยอยเดินเข้า concert hall ค่ะ
อือฮึ
ค่อยๆเดินมันมีประตูอยู่ใช่ไหมคะค่อยๆเดินเข้าไปสี่ห้าคนสิบคนก็ค่อยๆเดินเข้าไป
อ่า ค่ะ
จนกระทั่งใน concert hall เนี่ย มีคนมากมายเต็มไปหมดเลย
ค่ะ
แต่ถ้าจู่ๆมีอะไรเกิดขึ้นเนี่ยแล้วคนอาจจะต้องวิ่งออกจาก concert hall พร้อมกันเนี่ย
อืม อ่ามุดไฟระเบิดตู้มขึ้นมา
ประตูมันเล็กไงคะ
<laughs> ค่ะ
คนรู้ว่ามันจะต้องเกิดการแย่งกันออกหรือเหยียบกันอันนี้แหละ
อือฮึ
มันเป็นตัวที่อธิบายว่าทำไมเนี่ยจึงเกิดลักษณะของ panic sell เกิดขึ้นเพราะว่า นักลงทุนต่างประเทศเองเนี่ยเขาตระหนักว่าไอ้ตอนเข้าเนี่ยมันค่อยๆเข้ามา
ค่ะ อือฮึ
ยกตัวอย่างอย่างตลาดพันธบัตรเนี่ย
ค่ะ
ตลาดพันธบัตรบ้านเราเนี่ย ขนาดจริงๆไม่ได้ใหญ่มาก การที่เขาค่อยๆเข้ามาเนี่ยตอนขาเข้าเนี่ยมันง่าย ค่อยๆเข้ามาซื้อซื้อซื้อเพราะฉะนั้นเนี่ย การซื้อสุทธิในตลาดพันธบัตรของไทยในช่วงสี่ปีครึ่งที่ผ่านมาเนี่ยสูงสุดก็คือมันขึ้นไปถึง แปดแสนห้าหมื่น ล้าน
ค่ะ
ใช่ไหมคะ ปกติเนี่ยก่อนหน้าที่จะมี คิว อี หนึ่งเนี่ย
อือฮึ
นักต่างประเทศเนี่ยจะมีการถือครองตลาดบอนด์ไทยเนี่ย เต็มที่ก็ประมาณสักแสนล้าน
อืม
เจี๊ยบลองนึกภาพดูว่าถ้าแปดแสนห้าน่ะจู่ๆเนี่ยมันออกไปพร้อมกันเนี่ย
ค่ะ
เราจินตนาการได้เหมือนกับเวลาที่หุ้นมัน illiquid อะค่ะ
อือฮึ
เวลาคุณซื้อคุณต้องตั้ง bid ค่อยๆทยอยซื้อแต่วันที่คุณตื่นตระหนกอะเวลาคุณขายเนี่ย
ค่ะ อ่าฮะ
มัน
มันตุ้ม
มันมันตุ้มตุ้มตุ้มมันอะมันจะมันก็จะเป็นอะไรที่ที่อันตรายเหมือนกันนะคะและเนี่ย
เออ ค่ะ
อันอันนี้ก็คือเล่าเล่าให้ฟังในแง่ของการที่เราเนี่ยอาจจะต้องเตรียมพร้อมเพราะว่าในแง่ของตลาดบอนด์เองเนี่ยในช่วงครึ่งแรกของปีนี้เนี่ยที่ยิวมันขึ้นมา สี่สิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย
ค่ะ
หุ้นต่างประเทศขายไปไม่กี่หมื่นเองนะ
อือฮึอือฮึ
ยังเป็นความโชคดี <laughs> ว่านี่ขายไปไม่กี่หมื่น
ถ้าขายหมดเนี่ย
ถ้าขายหมดเนี่ย
<laughs> เครียดเลย
ยิวยิวเนี่ยมันกระเด้งไปถึงไหนเนี่ยอันนี้เป็นสิ่งที่ทุกฝ่ายต้องคิด
ค่ะ อือฮึ
ต้องคิดเพราะว่าช้าหรือเร็ววันหนึ่งมันจะต้องมาถึงในอีก สองสาม ปีข้างหน้าถูกไหมคะว่าว่า
ค่ะ
domestic demand ในการซื้อซื้อบอนด์เนี่ย
อือฮึ
มัน absorb แรงขายของต่างประเทศเนี่ยได้หรือเปล่าคือณวันนี้เนี่ยเขายังต้องการ
ค่ะ
safe haven
อือฮึ
เขาเลยยังพักเงินไว้อยู่
ค่ะ
ถูกไหมคะไม่เหมือนตลาดหุ้นตลาดหุ้นเนี่ยมันมี player หลายกลุ่มมันก็จะมีทั้งสถาบัน
อือฮึ
ใช่ไหมคะ มี prop trade แล้วยังมี
ค่ะ
นักลงทุนอย่างเราเราเป็นรายย่อย
อะไรย่อยแต่ยังไม่ยับนะคะ
นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันมันก็เหมือนกับมันสามารถที่จะ
<laughs> ค่ะ
absorb
ค่ะ
นะคะ demand supply ตรงนี้ได้แต่ในแง่ของตลาดบอนด์เนี่ย ส่วนตัวเนี่ยค่อนข้างเป็นห่วงว่าความท้าทายในอีก สองสาม ปีข้างหน้าเนี่ยก็คือว่าเวลาที่นักต่างประเทศเนี่ยเขาจะเอาเงินกลับบ้านคือบ้านเขาเนี่ยทุกอย่างเรียบร้อยหมดแล้ว
ค่ะ อือฮึ
ไอตอนออกไปอาจจะมีปัญหาเพราะว่าตอนเข้ามาทยอยเข้ามาแต่ตอนออกถ้าเขาทยอยออกก็ดีแต่ถ้าเขาออกพร้อมกันเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ยิวเราอ่ะจะมีปัญหามันจะแล้วมันจะมีผลกับการบริหาร
ค่ะ
cost of fund ของ corporate ด้วยเพราะว่าเราต้องอ้างอิงกับเวลาที่เราออกบอนด์รัฐบาลเองก็ต้องออกบอนด์
ค่ะ
ถูกไหมคะอันนี้คือ สิ่งที่อยากที่จะ หยิบยกประเด็นไว้ล่วงหน้ายาวๆเลยนะคะส่วนความเสี่ยงในเรื่องครึ่งครึ่งหลังนะคะก็คือ
ค่ะ
ถ้าถ้าปัจจัยแวดล้อมเป็นอย่างนี้เต็มไปด้วย
อือฮึ
uncertainty เช่นเฟด จะยังทดลองการหยุด คิวอี
<laughs> ค่ะ
ยุโรปจะวกกลับมา
เรื่องปัญหาของเขาอือฮึ
ได้ตลอดเวลา แล้วจีนเนี่ยเรื่องภายในของเขาเนี่ย
อืม
เขาต้องการการจัดการ อย่างเร่งด่วนในแง่ของการที่ค่ะ
จีนจีนนี่สถานการณ์ตอนนี้คุณอุสราประเมินยังไงเพราะว่าหลายคนก็เป็นห่วงกลับมาอีกครั้งหนึ่งว่าเรื่องสภาพคล่องธนาคารบ้างเรื่องของ hard landing จะกลับมาอีกครั้งหนึ่งตรงนี้เรามองว่ามันซีเรียสแค่ไหนคะ
ค่ะ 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 กรณีของจีนเนี่ยสิ่งที่เราจะต้องตระหนักก่อนเลยก็คือตอนนี้เนี่ยเขาอาจไม่พร้อมให้เราไปพึ่งเขา
อืม
ในการที่จะขับเคลื่อน
ค่ะ
เศรษฐกิจโลกหรือว่าจะไปชดเชยการชะลอตัวของเศรษฐกิจในภูมิภาคอื่น
ค่ะ
เหตุคำว่าไม่พร้อมในแง่นี้ ในที่นี้เนี่ยหมายถึงว่าเดิมเนี่ยเขาอาจจะโตสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ต่อปี
อือฮึ
แล้วช่วงที่เกิดปัญหา subprime ใหม่ๆปีสองปีแรกเนี่ย
ค่ะ
เขามีการกระตุ้นเศรษฐกิจอย่างแรงด้วยนโยบายการลงทุนของภาครัฐ
ค่ะ
นะคะตรงนั้นเนี่ยเขาช่วยเราได้เยอะมากเขาช่วยเราได้เยอะมากในการพยุงเศรษฐกิจของเอเชียเนี่ยให้รอดพ้น
อือฮึ
จากช่วงของผลกระทบใหม่ๆจากไอ้ตัววิกฤตซับไพรม์ในสหรัฐแต่จากนี้เนี่ย
ค่ะ
เขาเนี่ยกำลังต้องการจัดการปัญหาภายในก่อนนะคะเราจะสังเกตเห็นได้ว่า
ค่ะ
สิ่งที่เขาเป็นห่วงตอนนี้เนี่ยก็คือเรื่องของ หนี้เสียของธนาคาร ในประเทศของเขาเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาแสดงเจตจำนงชัดเจนอยู่แล้วว่าเขาต้องการเติบโตอย่างมีคุณภาพจากนี้ไปไม่ได้ต้องการเติบโตด้วยปริมาณ
อืม ค่ะ ปริมาณเน้นคุณภาพ
ต้องการเน้นคุณภาพเพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าเราเห็นแผนนโยบายเศรษฐกิจของเขาเนี่ยเขามีความชัดเจนว่าเขาต้องการที่จะโตช้าลงอย่างมีคุณภาพที่ระดับ
ค่ะ
เจ็ดถึงแปด
อือฮึ
จากเดิมที่อาจจะโต สิบเอ็ดถึงสิบสามเปอร์เซ็นต์ นะคะเพราะฉะนั้นนี่นี่คือข้อแรกว่าเขาเนี่ยต้องการโตต่ำลงเพราะฉะนั้นเราจะไปคาดหวังให้เขามาหวือหวาแล้วกระตุ้นเราเนี่ยอาจจะยากขึ้น
ค่ะ อือฮึ
ข้อที่สองตอนนี้เขามีปัญหาภายในที่จะต้องจัดการเพราะฉะนั้นเนี่ย เขาเองอาจจะต้องจำเป็นที่จะต้องแตะเบรกเป็นระยะ แล้วสิ่งที่เขากำลังทำในขณะนี้เนี่ยก็คือการ เข้มงวดนโยบายการเงินนะคะภายใน
ค่ะ
นะคะด้วยการอาจจะต้องชะลอความร้อนแรงของสินเชื่อเรื่องของสภาพคล่องเพราะว่าสภาพคล่อง interbank ก่อนหน้านี้ที่มัน มัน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 ง่ายมันเยอะมากเนี่ย
อือฮึ
มันทำให้การปล่อยสินเชื่อเนี่ยมันเกิดความร้อนแรงเกินจนนำมาสู่เรื่องของคุณภาพของสินเชื่อว่าอาจจะ
ค่ะ
ต่ำลงนะคะแล้วอาจจะนำไปสู่เรื่องของ เอ็น พี แอล เพราะฉะนั้นกรณีของจีนเนี่ย ในแง่ของเรา เอเชียเนี่ยเราจะต้องปรับตัวเราเอง คาดหวังเขาเนี่ยให้น้อยลง
ค่ะ
เพราะว่าถ้าเกิดเราไปคาดหวังเขามากเราเองอาจจะต้องผิดหวังนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยประเด็นของจีนเนี่ยเรามองว่า จีนเนี่ยกำลังกำลังใช้นโยบาย ชะลอความร้อนแรงของเศรษฐกิจเพราะฉะนั้นเนี่ยเอเชียเองเนี่ยอาจจะต้องตระหนัก ถึงเรื่องไอ้ตัว current account
เพราะชีวิตคือการเดินทาง เราทุกคนคือนักเดินทาง ที่มองหาใครสักคนเป็นเพื่อนร่วมทาง ที่จะทำให้การเดินทางนั้นพิเศษขึ้นกว่าเดิม ให้เราเป็นเพื่อนเดินทางไปกับคุณ
จากต้นตำรับอาหารจีนโบราณ พัฒนาเป็นเกี๊ยวกุ้งซีพีเมนูอาหารเช้าที่แสนสะดวกสบาย คุณค่าทางโภชนาการของเนื้อกุ้งคุณภาพดีเต็มเต็มคำ และเคล็ดลับของน้ำซุปแสนอร่อย สูตรเฉพาะของ ซี พี เอฟ ผ่านกระบวนการผลิตที่ได้มาตรฐาน สะอาดปลอดภัย เพียงอุ่นด้วยไมโครเวฟไม่กี่นาที เมนูอร่อยน่าลิ้มลองนี้ก็พร้อมเป็นอาหารเช้าสำหรับทุกเพศทุกวัย อาหารเช้าคือมื้อที่สำคัญที่สุดของร่างกาย พบกับเกี๊ยวกุ้งซีพีและหลากหลายเมนูอาหารเช้าแสนอร่อย ที่สด สะอาด ปลอดภัยได้ทุกวันที่ ซี พี Fresh Mart ตู้เย็นชุมชนทุกสาขาใกล้บ้านคุณ
ทุกเที่ยงวัน ติดตามสถานการณ์ข่าว ตามติดคนในข่าวที่สำคัญสำคัญ เรารายงานให้คุณทราบ คุณจะไม่พลาดเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอย่างทันท่วงที ติดตามข่าวร้อนข่าวสำคัญกับพวกเราได้ ทุกวันเวลาเที่ยงตรงและบ่ายสามโมง ทางสถานีข่าว TNN24 ทันทุกความจริง
ถ้าเราจับประเด็นทั้งในแง่ของเฟดที่จะลด คิว อีเรื่องของความเสี่ยงของยุโรป
อือฮึ ค่ะ
แล้วก็เรื่องของ จีน
จีน
ที่เขาจะต้องแตะเบรกในเศรษฐกิจของเขาเองตรงนี้มันมีเรื่องของ uncertainty เกิดขึ้นถูกไหมคะเพราะฉะนั้นเนี่ยโอกาสที่เม็ดเงินมหึมาจะเข้ามาในเอเชีย
อือฮึ ค่ะ
ระหว่างครึ่งหลังของปีนี้เนี่ย โดยเฉพาะในไตรมาสสามเนี่ย
ค่ะ
มันอาจจะคาดหวังได้ยากเพียงแต่ว่าขอให้เขาเนี่ยหยุดเอาออกดีกว่า
อ่าฮะ
เมื่อไหร่นะคะแต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยเราเชื่อว่าถ้าหากว่าเศรษฐกิจสหรัฐเนี่ยมันไม่สามารถที่จะฟื้นตัวได้อย่างต่อเนื่องการถอดถอน
ค่ะ
คิว อี เนี่ยเราคิดว่ามันคงไม่ราบรื่นแล้วปีหน้าเนี่ยเราอาจจะได้เห็นการ ปรับเปลี่ยนหรือเปลี่ยนแปลงนโยบายของสหรัฐเกิดขึ้นอีกก็ได้และเนี่ย เราก็จะได้เห็นสภาวะที่ค่อนข้างที่จะ ผันผวนนะคะ
ค่ะ
ในในช่วงครึ่งหลังของปีนี้แล้วก็อาจจะต่อเนื่องจนถึงปีหน้าสภาวะตลาดเนี่ยจะมีทั้งบวกและลบ
ค่ะ
เข้ามาแต่สิ่งหนึ่งที่ชัดๆก็คือว่าโอกาสที่เราจะเห็น อินฟลอที่เข้ามามากๆในสี่ปีเหมือนสี่ปีครึ่งที่ผ่านมาแล้วก็การแรลลี่ของราคาสินทรัพย์ในเอเชียแบบ
อือฮึ
แรงๆเหมือนสี่ปีครึ่งที่ผ่านมาเนี่ยจะยากขึ้น
อือฮึ
มันจะเป็นลักษณะของการแกว่งตัวแล้วเต็มไปด้วย
ค่ะ
volatility มากกว่าค่ะ
ค่ะ ทีนี้ถ้าพูดถึง อเมริกาใช่ไหมคะ
ค่ะ
ยุโรปจีนไปแล้ว
ค่ะ ค่ะ
อีกประเทศหนึ่งที่ตอนนี้รู้สึกว่ามีการพูดถึงกันเยอะนะคะก็คือญี่ปุ่น
ค่ะ อ๋อ
มองยังไงบ้างคะสำหรับญี่ปุ่นบทบาทของเขาในครึ่งปีหลังเนี่ยจะมีความสำคัญยังไงบ้างไหมหรือว่าจริงๆนโยบายของเขาก็ก็ก็ชัดอยู่แล้วเอาตัวเองให้รอดก่อนดีไหมอะไรอย่างนี้คะ
อืม ค่ะ ค่ะกรณีของญี่ปุ่นเนี่ยความยาก สำหรับเขานะคะก็คือการบริหารจัดการทิศทางค่าเงินเยนเพราะว่ามันมีความชัดเจนมากว่าสิ่งที่
ค่ะ
ทางการของญี่ปุ่นเนี่ยกำลังใช้ในการฉุดเศรษฐกิจญี่ปุ่นให้พลิกฟื้นกลับมาให้ได้เนี่ยก็คือการใช้นโยบายค่าเงินเยนอ่อนค่า
อือฮึ ค่ะ
ด้วยการพิมพ์เงินเข้ามาในระบบผ่านการซื้อสินทรัพย์ต่างๆแต่สุดท้ายแล้วเนี่ย
อือฮึ
end result หรือผลที่เขาต้องการก็คือให้เงินเยนเนี่ยอ่อนค่า
อือฮึ ค่ะ
ถูกไหมคะคราวนี้เงินเยนเนี่ย มันอาจจะอ่อนค่าแต่อาจจะไม่สามารถอ่อนค่า ได้อย่างราบรื่นตามที่เขาต้องการหากว่ามันเกิด ผลกระทบ มาจากอีกข้างหนึ่ง
ค่ะ
คืออัตราแลกเปลี่ยนเนี่ยโลกอัตราแลกเปลี่ยนเนี่ยมันเป็นโลกแห่งการเปรียบเทียบ
อือฮึ
สมมุตินะคะสมมุติว่าเกิดอะไรเกิดขึ้นกับยุโรปในครึ่งหลังของปีนี้ เงินยูโรเนี่ยก็จะต้องร่วงใช่ไหมคะอาจจะอ่อนค่าจาก
อือฮึ
หนึ่งจุดสาม ลงไปถึง หนึ่งจุดสองเจ็ด
อือฮึ
เพราะฉะนั้นทางกลับกันเนี่ยไม่ได้ให้เงินเยนเนี่ยอาจจะกลับมาแข็งค่าเพราะฉะนั้นเนี่ย
ค่ะ
การที่ ญี่ปุ่นเองกำลังจะใช้นโยบายค่าเงินเยนอ่อนค่าแล้วก็ทำให้เกิด positive wealth effect เกิดขึ้น ในตลาดสินทรัพย์ของเขาโดยเฉพาะทางแง่ทางด้านตลาดหุ้นนิเคอิอย่างเงี้ย มันมันอาจจะไม่ราบรื่นอาจจะมีความท้าทายเป็นระยะระยะเพราะว่าถ้าเกิดเวลาที่สมมติมันเกิดวิกฤตในในยุโรปปุ๊บคนจะวิ่งหา
อือฮึ
safe haven อีกแล้ว
อือฮึใช่
คนวิ่งไปแล้วที่ที่ที่ดอลลาร์
ค่ะ
เสร็จคนก็ต้องมองว่าเอ๊ะถ้าเกิดยุโรปมันแย่กว่า
อ่า
ญี่ปุ่นก็ต้องดีกว่าเพราะว่าปัญหามัน
มันเบากว่า
มันก็มันก็เรารู้แล้วว่าจุดต่ำสุดมันอยู่ตรงไหนแต่ยุโรปเนี่ยเรายังไม่รู้ถ้าเกิดมีวิกฤต
อ๋อมันผ่านไปแล้ว ค่ะ
รอบใหม่เข้ามาเรายังไม่สามารถประเมินได้ว่าตรงไหนคือจุดต่ำสุดเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะทำให้ค่าเงินเยนเนี่ยแทนที่มันอ่อนค่าต่อเนื่องเนี่ยมันอาจจะสะดุดแล้วพอมันกลับมาแข็งค่า
ค่ะ
บี โอ เจ ก็จะรู้สึกว่าอ้าวอีกแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ย
อืม
บี โอ เจ คงต้องเหนื่อย
ค่ะ
แต่แต่ความแต่ความโชคดีก็คือเขาได้อนุมัติวงเงินเรียบร้อยแล้ว สองจุดเจ็ด ล้านล้านเหรียญ
ค่ะ
ในการที่จะเพิ่มขนาดของฐานเงินของเขาในระหว่างนี้จนถึงปลายปี
อือฮึ
สองพันสิบสี่
ค่ะ
แล้วการใช้ของเขาเนี่ยเป็นการประกาศใช้ทีละระยะระยะเพราะฉะนั้นเนี่ยเขายังมี
ค่ะ
capacity แต่เขาจะต้องเหนื่อยในการที่จะแบบ
อือฮึ เฝ้าเฝ้าระวัง
ดึง ดึงดึงเงินเยนกลับมาให้อ่อนค่าเป็นระยะเป็นระยะแล้วก็ต้อง
ค่ะ
ดูแลให้ต้นทุนทางการเงินของเขาเนี่ยไม่สูงจนเกินไปเพราะว่าตอนนี้เนี่ยที่ที่ญี่ปุ่นเนี่ยเศรษฐกิจมันเริ่มจะดีขึ้นสิ่งแรกเลยที่ดีขึ้นก็คือ
ค่ะ
เรื่องของความเชื่อมั่นแล้วก็ตอนที่ดัชนีนิเคอิเนี่ยขึ้นจากหมื่นเป็นหมื่นห้าตอนนั้นเนี่ย
อือฮึ
sentiment ดีมาก แล้วก็เรื่องของการบริโภคอะไรก็เริ่มปรับตัวดีขึ้นแต่ถ้าหากว่าเงินเยนกลับมาแข็งอีกเนื่องจากปัจจัยภายนอก
ค่ะ อือฮึ
แล้วก็นิเคอิก็ลดลงมาอีกเนื่องจากความตื่นตระหนกของตลาดบี
ค่ะ
โอ เจ เขาคงต้องเหนื่อยนะคะอัดฉีดสภาพคล่องอีกเป็นระยะระยะค่ะ
ค่ะ ค่ะ ก็อ้อมมาทั่วโลกแล้วมาบ้านเรากันบ้างนะคะถ้าเกิดเรามาดูดูเหมือนว่าสำรวจปัจจัยสำหรับประเทศสำคัญสำคัญหรือภูมิภาคที่มีผลต่อเศรษฐกิจโลกแล้วเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ก็ยังไม่ใช่เป็น สดใสอะไรมากนักทีนี้บ้านเราล่ะคะคุณอุสราเรามองว่าในครึ่งปีหลังของเราเนี่ย
อืม อืม
จะสดใสไหมหรือว่าจริงๆแล้วจะต้องเจอพายุศึกหนักอะไรยังไงบ้าง
ถ้าเปรียบเทียบกับปีที่แล้วเนี่ยปีที่แล้วจะเห็นได้ว่า ประเทศไทยยังมีตัวช่วยหลายอย่าง
ค่ะ
นะคะ ไม่ว่าจะเป็นนโยบายทางด้านการคลังของภาครัฐเองด้วย ในการกระตุ้นการบริโภคแล้วก็ในเรื่องของการลงทุน
ค่ะ
นะคะ ในขณะที่ ในแง่ของภาคเอกชนเองเนี่ย การฟื้นตัวเนี่ยส่วนหนึ่งมันก็มาจากเรื่องของการฟื้นฟูหลังน้ำท่วมเพราะฉะนั้นเนี่ยปีที่แล้วเนี่ยมันมันชัดมากว่าเรามีตัวช่วยเยอะมากทำให้เศรษฐกิจเนี่ยมันเลยโตได้
ค่ะ อือฮึ
หกเปอร์เซ็นต์ กว่า
ค่ะ
แต่ว่าปีนี้เนี่ย ตัวช่วยเหล่านั้นเนี่ย มันหายไป นอกจากนี้แล้วเนี่ยความคาดหวังของคนเนี่ยจะอยู่ที่เรื่องของนโยบายการคลัง
ค่ะ
แต่ ถ้าเราสังเกตในระหว่างนี้เนี่ยนโยบายการคลังเนี่ยโดยเฉพาะเรื่องของ โครงการน้ำเรื่องของตัว
อือฮึ
เมกะโปรเจกต์
สองจุดสองล้านล้านค่ะ
สองจุดสอง ล้านล้าน มันมันยังไม่สามารถที่จะ implement ได้จริง
อือฮึ
มันมีการ delay ล่าช้าออกไปอย่างต่อเนื่องเพราะฉะนั้น
ค่ะ
เราก็ต้องกลับมาคิดว่าแล้วอะไรอ่ะมันเป็นตัวที่ขับเคลื่อนเศรษฐกิจในช่วงที่ผ่านมา
อือฮึ
มันแผ่วลงหมดเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ต้องสงสัยว่าทำไมเศรษฐกิจในช่วง
อืม
ไตรมาสหนึ่งแล้วก็น่าจะต่อเนื่องจนถึงไตรมาสสองเนี่ย น่าจะชะลอตัว ค่อนข้างที่จะแรง
ค่ะ
ตามลำดับนะคะก็อาจจะมาโตตามปกติแต่จริงๆแล้วเรามองว่าอาจจะโตต่ำกว่าปกติด้วยเพราะเราคิดว่าปีนี้เนี่ยตั้งแต่ตอนต้นปีเนี่ยเราประเมินไว้เศรษฐกิจไทยเนี่ยน่าจะโต
อือฮึ ค่ะ
แค่ในระดับ สี่เปอร์เซ็นต์นะคะแล้วสิ่งที่หลายฝ่ายในขณะนี้ในตลาดเนี่ยกำลังเป็นห่วงก็คือเรื่องของเสถียรภาพทางการเมือง
ค่ะ อืม
ในระหว่างครึ่งหลังของปีนี้เพราะว่ามันจะมีประเด็นความท้าทายหลายเรื่องนะคะซึ่งซึ่งตรงนี้เนี่ย
ค่ะ
ถ้าเราเป็นนักธุรกิจ สิ่งที่เราจะทำก็คือเราหยุดดู
ไม่กันสิ
wait and see ถูกไหมคะ
ค่ะ
แล้วก็ในแง่ของผู้บริโภคเองในขณะนี้เนี่ย sentiment มันก็แย่ลงเพราะว่า
อืม
ตัวช่วยหลายตัวเนี่ยมันหายไป
ค่ะ หนี้ครัวเรือนก็สูง
แล้วก็ แล้วก็มี negative ripple effect เกิดขึ้นด้วยเพราะว่าความรู้สึกของคุณคุณคุณเจี๊ยบตอนดัชนี
ค่ะ
หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบกับความรู้สึกตอนนี้
ค่ะ มันคนละเรื่องกันค่ะ
มันคนละเรื่องกันใช่ไหมคะ
ใจมันแผ่ว
เพราะฉะนั้นเนี่ยอาจจะมีเงินอยู่แต่ก็ยังไม่รีบใช้
ๆค่ะ อือฮึ
อาจจะชะลอการใช้
ค่ะหรืออาจจะใช้ไปแล้วในโครงการรถคันแรกหรือว่าไป
ถูกไหมคะ ค่ะ
ผ่อนบ้งผ่อนบ้านอะไรก็
ค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะเห็นได้ว่า
ใช้หมดแล้ว
ตัวที่จะขับเคลื่อนเศรษฐกิจเนี่ยมันมันอ่อนแรงลงหมดเลย
อือฮึ
แล้วก็ ในแง่ของส่งออกเองเนี่ยเราก็เห็นตัวเลขแล้วว่า
ค่ะ
มันแย่กว่าที่หลายฝ่ายเนี่ยคาดหวังอยากจะเห็นนะคะแล้วถ้าเกิดเราดูตัวเลขส่งออกดุลการค้าของในภูมิภาคเนี่ย
ค่ะ อืม
มันชัดมากเลยนะว่าหลายๆประเทศในเอเชียเนี่ยกำลังเผชิญกับภาวะ การชะลอตัวของภาคส่งออกแล้วก็ มีการขาดดุลการค้าแล้วก็ดุลบัญชีเดินสะพัดมากขึ้นตามลำดับนะคะนั้นเนี่ย
ค่ะ
ตรงนี้เนี่ยมันก็คงจะดูไม่ค่อยสดใสเท่าไหร่แต่อย่างไรก็ตามเนี่ย คิดว่าเศรษฐกิจไทยเนี่ย น่าจะยังสามารถ เติบโตต่อไปได้แต่ว่าจะโตในระดับที่ที่ที่ต่ำลง
ค่ะยังไม่จบเพียงแค่นี้นะคะเราก็เห็นแล้วนะคะว่าอะไรเป็นปัจจัยสำคัญที่จะมารุมเร้าเศรษฐกิจไทยในช่วงครึ่งปีหลังนี้นะคะโดยเฉพาะยิ่งแรงขับเคลื่อนเศรษฐกิจซึ่งเมื่อกี้คุณอุสราก็บอกว่ามีความเป็นไปได้นะคะที่การขยายตัวเศรษฐกิจในไตรมาสที่สองแล้วก็ในปีนี้ของเราเนี่ยโดยภาพรวมนั้นมีความเป็นไปได้ที่จะเติบโตในชะลอที่ในอัตราที่ต่ำลงนะคะ
ค่ะเอาละค่ะนอกจากนี้นะคะในส่วนของทองคำนะคะเช้านี้ก็สามารถปรับตัวขึ้นมาบวกได้นะคะบวกสามร้อยบาทต่อบาททองคำนั่นเองนะคะก็ค่อนข้างที่จะมีความผันผวนไม่แพ้ตลาดอื่นๆเลยสำหรับตลาดทองคำนะคะเอาละค่ะและนั่นก็คือเรื่องราวทั้งหมดที่น่าสนใจที่วันนี้เรานำมาฝากคุณผู้ชมกันนะคะวันนี้หมดเวลาลงแล้วค่ะเราสองคนลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ